ยำรวมรสจัดค่ะพี่ 60 บาทค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับน้องกุ๊กร้านยำจี๊ดจ๊าดนะครับ
สวัสดีค่ะ ยำตีนไก่กับยำรวมวุ้นเส้นแยกน้ำ จดแล้วเสียบได้เลยจ้ะมาเดี๋ยวแม่ค้าเสียบให้
ดูจากร่องรอยของเอี้ยมแล้ววันนี้แสดงว่าลูกค้าเยอะแน่นอนนะครับ
<laughs> สกปรก พี่โทรหาใครพี่ตั้ม อันนี้กำลังทำยำตีนไก่หรือยำเล็บมือนางนะคะ
นี่นะครับ
60 บาทค่ะ
ระหว่างรอมัดถุงนี่ครับ
หอยแครงยังแกะไม่เสร็จค่ะพี่ ยังอยู่ข้างหลังเลย
ไซส์แบบกำลังกินนะครับ แกะให้พร้อม แล้วก็ไข่ปูเนี่ย มีนะครับ
ยำรวมวุ้นเส้นแยกน้ำ ว่าจะทำแยกเส้นให้เขาอยู่ตอนแรกลืม บีบมะนาวให้หน่อยพี่ตั้ง
สำหรับน้ำปลาตาทิพรสณเวลานี้ต้องเข้าแล้วนะครับ ใช้กันมาเป็น10 ปีแล้วเนาะ ตั้งแต่ขายใหม่ๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ อะไรที่ดีแล้วก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนค่ะ อันนี้ลูกค้าสั่งแยกน้ำกลับบ้านค่ะ สักครู่นะคะพี่ เดี๋ยวตอนนี้เลย ลูกค้ายำตีนไก่กับยำรวมวุ้นเส้นแยกน้ำค่ะ ยำตีนไก่กับยำรวมวุ้นเส้นแยกน้ำค่ะลูกค้า ของพี่ยำหอยแครง100 บาท พี่เขาไม่ใส่ตะไคร้นะคะ เราไม่ใส่มะม่วง แล้วก็ไม่ใส่สะระแหน่ค่ะ ยำหอยแครง พี่เขาไปไหนแล้วพี่ตั้ม ที่เขาขายหอยแครงอ่ะ ที่ตลาดอ่ะ ดูดิ ต่อไปเป็นยำวุ้นเส้นหมูสับนะคะ กำลังทำยำวุ้นเส้นหมูสับนะคะ ลูกค้า ใส่ถุงนะคะ ยำวุ้นเส้นหมูสับล้วนค่ะ อย่างนี้จะ60 บาทเหมือนกันค่ะ ของพี่ได้แล้วนะคะยำหอยแครงค่ะพี่ เอา จะหยิบให้พี่ตั้มก็ไม่บอก100 บาทของเขาพี่เขาสั่งพิเศษ
ผมเอายำรวมวุ้นเส้นนะครับ
ยำรวมวุ้นเส้นนะคะ
ไม่เผ็ดมาก ปานกลาง
พี่ตั้มเขียนยำวุ้นเส้นไม่เผ็ดมาก
ผมเอานะ
ได้ค่ะ ของลูกค้าได้แล้วจ้า อันนี้รอให้ลูกค้านะ60 บาทจ้ะลูกค้า ค่ะอ๋อมีค่ะเดี๋ยวเอาถ้วยให้นะ ขอบคุณค่ะ ยำวุ้นเส้น ต่อไปโต๊ะ4พี่ตั้ม มีข้าวสวย1ยำหอยแครงยำสองไข่แล้วก็น้ำตกคอหมูย่าง
คือจริงๆน้องกุ๊กเนี่ยก็อยากจะเพิ่มวัตถุดิบนะครับแต่ทีนี้ว่า เราไม่ได้จ้างคนเนาะ ก็เลยเอาแค่ทำไหวนะครับ แค่นี้ก็หัวปั่นแทบไม่มีเวลาจะนอนแล้วครับ
126
โต๊ะ620อันนี้คือยำหอยแครงค่ะ
นี่นะครับ
อย่างนี้80 บาทจ้ะลูกค้า พี่ หอยแครงอันนั้นแกะได้เยอะยัง
หอยนางรมนะครับ
วางนี้นะ
ปลาหมึก
เดี๋ยวขอจานสองไข่ด้วยนะ
<laughs> คนทำก็สวยเนี่ยโอ้โหออกรายการน่ะ <laughs> อ๋อถ่ายรูป
อันนี้ยำกำลังทำยำสองไข่นะคะแต่แมงดาวันนี้แน่นทุกตัวเลยนะอันนี้ ให้ดู
ตัวเล็กแต่แน่นนะครับนี่
ค่ะ
ช่วงนี้ใช่หน้ามันไหม
แต่ก่อนนะมันมีหน้าที่แบบว่าช่วงหนึ่งที่ไม่มีแมงดาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามาพักหลังเนี่ยหนูไม่ค่อยเห็นที่ไม่มีนะพี่มีตลอดเลยค่ะ
อ๋อ แสดงว่าประชากรเพิ่มขึ้น
เพิ่ม
นี่นะครับ เท่าไหร่นะ
อันนี้120จ้า
120นะครับ นี่
ยำสองไข่ค่ะ อ่ะนี่ ตัวเดิม
ถ้าแมงดาอย่างเดียว
80 บาทค่ะไข่แครงสองไข่อันนี้ขาดน้ำตกคอหมู
80 บาทนะครับ
จะรอดหมดแล้ว พริกเข้านะ
แมงดาร้านนี้รับประกันทานได้สะดวกแน่นอนเพราะว่าน้องกุ๊กจะสั่งจากเจ้าที่เขามีความเชี่ยวชาญเนาะ
ค่ะ
ทำมาให้เสร็จเรียบร้อยเลย ไม่ต้องกลัวเมานะครับแต่ถ้าอยากเมาก็
กินกับเหล้าค่ะ
ดื่มแอลกอฮอล์
อ๋อ
<laughs> อย่าลืมนะครับฝากกันไว้ที่ปลด เข้าได้เข้านะครับ มอบโล่ให้ด้วยก็ได้เพราะว่า ใช้มาเนิ่นนานแล้ว ไม่เปลี่ยนใจไปยี่ห้ออื่นเลยนะครับ
ไม่เปลี่ยนค่ะ อันนี้อร่อยอยู่แล้ว อันนี้เรียกว่าน้ำตกคอหมูนะคะ
นี่นะครับ
60 บาทค่ะแบบนี้
น่ารับประทานมาก
พี่ตั้มจดไว้อ่ะ ไม่เผ็ดไม่ผักไม่ใส่เครื่องปรุงมาม่าได้ไหม เอาให้แน่นะเดี๋ยวลูกค้าเขาไม่กิน ใส่ขึ้นช่ายอย่างเดียวใช่ไหม
ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ โต๊ะของร้านยำจี๊ดจ๊าดเท่านั้นนะครับ สามารถสั่ง อาหารมาทานได้นะน้องกุ๊กไม่ห่วงนะครับ
สั่งได้ทุกร้านค่ะ ลูกค้ากระดาษปากกาจดได้เลยจ้า
วันนี้อากาศก็ เริ่มเย็นสบายแล้วนะครับอุณหภูมิกำลังเหมาะ มาเที่ยวชายทะเลก็ แวะมาชิมยำกันได้แต่ก่อนเข้ามา ให้ไปกดติดตามเพจไว้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวต่อคิวนี้จะเป็นยำวุ้นเส้นหมูสับนะคะลูกค้า จ้าลูกค้าเสียบได้เลยค่ะ
ก็ให้ชมเป็นยำสุดท้ายนะครับ อยากได้ว่ามาร้านนี้ ไม่ต้องกลัวรอนานนะครับ
อันนี้
นี่นะฮะ
ยำมาม่าค่ะใส่ขึ้นช่ายอย่างเดียวค่ะ60
ยำมาม่านะครับ
บาทเหมือนกันนะคะ ของพวกนี้มันนึ่งมาแล้วนะคะ จริงๆแล้วมันลวกแค่
ให้ผ่านความร้อนก็พอเนาะ
ใช่ค่ะ อย่างนี้ค่ะใส่จานมันจะดูง่ายกว่า
นี่นะครับ
ค่ะ
อย่าลืมนะครับมีเหตุด่วนเหตุที่ต้องการความช่วยเหลือทักมาได้
เมื่อกี้เพิ่งจะมี แถวๆนี้เลยเหตุด่วน
ยำ60 บาทครับมาม่า
จ้ะตกของคนนั้นเหรอ โอเค อยู่ในช่วงขายของนี่ก็โทรมาได้นะคะพี่เผื่อมีเหตุจำเป็นอะไรจริงๆอย่างเงี้ย
เบอร์คุณตั้มเลยนะครับ
ค่ะ
แต่เบอร์น้องกุ๊กขอสงวนไว้นิดนึง ตอนนี้ลูกค้านั่ง
อันนี้ยำวุ้นเส้นหมูสับค่ะ60
นี่นะครับ
บาทเหมือนกันค่ะ
ลูกค้านั่งกัน
ลูกค้ายำวุ้นเส้นหมูสับค่ะ
เต็มหน้าร้านแล้วนะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับ ร้านยำจี๊ดจ๊าดพิกัดก็ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีขายทุกวันจะหยุดเฉพาะวันที่มีธุระนะครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดินสายถ่ายคลิปไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ60 บาทจ้า